อึ้งไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิดกทม ทัวร์สถานที่ดังเพียบ โฆษกกทมเผยไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในกรุงเทพ สุดเดือดพบไปสถานที่ดังๆเพียบ เมื่อวันที่ สาม มกราคม นายพงศธร ขวัญเมือง โฆษกกรุงเทพมหานครได้โพสต์ไทม์ไลน์ สิบเจ็ด ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในกรุงเทพมหานครหลังจากที่เพจกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ได้เผยแพร่ไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อไปแล้ว พบว่ามีสถานที่สำคัญที่ผู้ติดเชื้อเคยเดินทางไปไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ห้างสุพิมพ์ ที่บางกระบือ วัดราชาธิวาส ตลาดนัดแถวจตุจักร ตลาดเทเวศร์ โบ๊เบ๊ สี่ย่าน พาต้า กินย่างเนย สาขาสะพานใหม่ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเดลินิวส์ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ